สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องนักพัฒชาแนล
มา
เอฟ ซี นันทวันภาพยนตร์ทาง YouTube นะครับ
มัน
ก็
เอาถอดโลดบ่เบิ่งดอก
ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์
แหน่เบิ่งแต่ก็เสียเบิ่งถอดเสื้อได้บ่คนว่าอ่าเกย มาช่างว่า
ช่างหวานนันทวันภาพยนตร์ บี ห้าห้าเก้า เป็นช่างประจำหน่วยใช่ไหมครับ
อ่าแต่นะเบอร์ M มันจะมีไว้ที่ที่ข้างถุงเบอร์ ถอดเสือทั้งในออก มันหงำเสือทั้งนอกถอดพ่อแม่ อ่า อันนั้น X X S ไม่มีนะเบอร์ S เราไม่มีเล็กสุดที่ M เพราะว่า เพราะเล็กสุดที่ที่ M S กับเบอร์ S นี้ไม่ได้ทำเพราะว่าเราเยาวชนเราจะอยู่ในส่วนน่าจะเล็กสุดคือ M เอาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นับอีกทีดูก่อนว่าครบกันหรือยัง อาจจะโอเค เราจะได้รู้ว่าคือต้องใส่ตัวนี้ในวันชั่วค่ำคืนหรือว่าเวลาที่รับมันจะได้รู้เรียกใช้ถูก ใส่สิเอาเจ้ากับมัน อันมาหมัวอยู่น้ำกันสิว่าเห็นหัวเป็นคนบ้านเฮาเลยนะมันจะได้มองออกผมนะช่วยงานเวลาเสิร์ฟน้ำดูแล ดูแล แขกที่มาเดี๋ยวดูเสื้อให้น้องด้วย นั่นน่าจะเบอร์ M ใช่ไหม เนี่ย จับคายเจ๊ก็ใส่เสื้อตัวเล็ก
ก็ให้ดูติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่สองนะครับ
ตรงโต๊ะสีทองบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ที่แมวนั่งเขียนป้าย
พิกัดก็อยู่วัดบ้านตาเพชรนะครับ
เป็นตรงนั้นเลย
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
อาญาติโยมมาจะได้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียน จ้าแม่ครัวก็ให้ค่ะจะได้รู้ว่า จะได้มองออกจะได้เรียกใช้งานได้ถูก
นี่ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้จำได้เพื่อ ฝ่ายปกครองชุมชนอื่นเขาจะ ถามอะไรกับเราเราก็รู้ว่าเออมีคนบ้านตะเพชรเขาจะได้ถามถึงขนาดไหนใส่ไว้ ว่ามองไปก็นี่คือตะเพชรนะจะได้ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนไปทำบุญตรงไหน
สวัสดีครับ
อะไรยังไงคือเราให้เสื้อเพื่อโฟกัสในการเรียกใช้สอยสำหรับผู้ที่มาทำบุญ ร่วมบุญ จากต่างถิ่น ก็เลยได้มีการทำโลโก้ทำเสื้อให้เป็น เป็นจุดสังเกตที่ง่ายขึ้นนะไม่ใช่แยกแยะว่า บ้านนั้นบ้านนี้เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ
มีเสียงกลางก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ
งานแต่ละงานที่จัดขึ้นเนี่ยมันเป็นงานที่ไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ว่าสาธุชนที่เข้ามาทำบุญจะได้
เสียงกลางเรียบร้อยแล้ว ตู้ก็กี่ใบนับดู
จำได้
สี่
สอบถามได้
แปด สิบหก ยี่สิบใบนะครับ ยี่สิบใบ
หูจะว่าอ๋อนี่ตาเพชรแสดงว่าคนบ้านนี้จะได้ถามถูกว่าไปทางไหนอะไรยังไงสอบถาม
ก็ไม่บังจอนะครับตู้อันนี้ก็บังนิดนึงไม่บังไม่บังนะเพราะว่า สถานที่ได้นะครับก็เลยไม่บังจอ
ถามเรื่องดีก็ตอบไปถามเรื่องร้ายเดินหนี
นะครับ
เราไม่ต้องยุ่งแค่นั้นเอง
ก็
จุดสังเกต
มาลั่นที่วัดบ้านตาเพชรนะครับ เสียงกลางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เจ้าหน้า
เอา ได้เสือแล้วไปเงื่อนอาบน้ำเด้อเผามาก
ทีมงานนันทวันภาพยนตร์กำลัง ติดป้ายติดไฟ นะครับ
อีกนิดหนึ่งนะสำหรับรถที่จะมาร่วมงานนะเจ้าจะมีเจ้าหน้าที่สำหรับดูแลการรับรถนะรับจอดรถ
นะครับ ก็ให้ชมการ ติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่สองนะครับ
ถ้าเพื่อความปลอดภัยจะอยู่จะอยู่ฉลองกฐินเสร็จแล้วเฉลิมฉลองด้วยการดูมหรสพก็ต้องมีที่รับฝาก
นันทวันภาพยนตร์ดี ห้าห้าเก้านะครับวันนี้นะครับที่วัดบ้านตาเพชร ตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่แอดมินเองครับแอดมิน
ถ้าฝากรถแล้วเที่ยวสบายใจ นะถ้าเพชรจะฝากใครต่อใครไม่มีคนดูแลนี่ก็ไม่ค่อยชื่นใจ
แอดมินนภัสทำงานอยู่ตำบลนี้นะครับ ก็
ก็มีจุดรับรองในการฝากรถสำหรับสาธุชนที่มาไม่ต้องไม่ต้องเสียเสียดายค่าจอดนะโยมมามาเอาเสีย
เลิกงานก็มาเลยนะครับ
รุ่นบิ๊กบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม X double X เออ
ชมติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่สองนะครับก็ให้ชมกันนะครับ
โอ้ยเนี่ยหาบอกอยู่ใส่คนละจนมาเสียอยู่ในเสียงเนี่ย
นันทวันภาพยนตร์นะครับดีห้าห้าเก้านะครับวันนี้ดีห้าห้าเก้า
เครื่องเสียงระบบเครื่องเสียงเป็นที่น่าภาคภูมิใจ นะเกินความคาดหมาย
อีกหน่วยหนึ่งอยู่จอมพระนะครับ บ้านปากจอมพระเนาะแต่หน่วยนั้นผมไม่ได้ไปนะครับ
เวลาผมเปิดเพลงมากนี่ก็ต้องไปรีอยู่พุ่นละบ้านแพงพุ่นละ
หน่วยนั้นผมไม่ได้ไป
หายใจพอทั่วท้องใจมันตื่น
น่าจะไม่ได้ไปนะครับ ขี้เกียจตีรถ
อ่า
ไปตีรถมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ประจำที่นี่เลยครับไม่ไม่ได้ไปนะครับ
อ่ะ
ก็จะอยู่ประจำหน่วยนี้นะครับ
อ่า
ดีห้าห้าเก้านะครับ
L กับ X เดี๋ยวอ่ะให้เขาด้วยฝ่ายครัว
พิกัดก็วัดบ้านนาโนวัดบ้านตาเพชรนะครับ
จัดให้หนูหน่อย แมวกับไก่
วัดบ้านตาเพชรตำบลนานวลนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็มาลั่น
เอาโอแม่ไม่ไงเรียกแล้วก็มา
ที่นี่นะครับ ก็
เสริมเด้ออย่าลืมเสือเราด้วย
ให้ดูติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่สองกัน
อ่ะโอเค
แท่นเครื่องฉายก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ อยู่มุมทางประตูทางทางประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าเนาะ
เอาไม่รู้เอาไป เงียบเงียบว่ามาลงเลย
ก็ส่วนจอก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ
อ่า
นี่ก็ให้ชมบรรยากาศ
ไม่รู้อ่ะอาได้เสร็จเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ
ยามเย็นตอนเย็นๆนะครับ กับนันทวันภาพยนตร์ดี
พี่ปุ๋ยเดี๋ยวดูเชิงธูปเชิงเทียนตั้งเทียนเป็นที่เรียบร้อยหรือยังธูปเทียนไฟอ่ะ
ห้าห้าเก้านะครับก็ วันนี้ก็วันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ศาสนพิธีเพียงนี้ก็ประกอบพิธีวันแรก
นะครับก็ได้มารับใช้
พรุ่งนี้ก็จะเป็นช่วงเช้า
พี่น้องชาวตำบลนานวลนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
กำหนดการของวันพรุ่งนี้ในตอนเช้าเวลาตีสี่เจ้าหน้าที่คณะกฐินสามัคคีมาถึง
ก็มากันเยอะๆนะครับมากันเยอะ
อาบน้ำอาบท่ากินข้าวต้ม
ๆมาชมกันเยอะๆนะครับเอฟ
เราจะไม่ให้สายมากนะ
ซีนันทวันภาพยนตร์โซน
ถ้าเป็นไปได้ไม่สายมากทำบุญตักบาตรก่อนเจริญพุทธมนต์ก็ได้หรือถวายภัตตาหาร
อำเภอสนม ก็อย่าลืมมากันนะครับ
ง่ายๆก็ได้เอาที่สะดวกของแม่ครัว
ให้ชมบรรยากาศบริเวณรอบงานนะครับ บริเวณรอบงานเป็นงานวัดนะครับ
แปดโมงครึ่งไม่เกินนี้หลังจากคณะเจ้าภาพรับประทานอาหารเสร็จนะชำระร่างกายแล้วเราก็จะประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ฉลองกฐิน
เป็นงาน ฉลองพัดยศนะครับฉลองพัดยศ ก็จะมี สี่วันสี่คืนหรืออะไรประมาณนี้ครับอันนี้เป็นคืนแรกนะครับคืนแรกก็จะเป็นนันทวันภาพยนตร์นะครับ
จะกองกฐินฉลองกองกฐิน เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์นะเราแห่กฐินรอบอุโบสถ
คืนแรกประเดิมงานคืนแรกเลยนันทวันภาพยนตร์นะครับ ก็
ไม่เกิน เก้าจุดสามศูนย์นะแห่ประมาณครึ่งชั่วโมงรอบอุโบสถ
ได้มาเยือนเขตพื้นที่ ตำบลนานวลนะครับพื้นที่ที่ผมทำงานนะครับผมเป็นพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่
ก็จะถวายผ้ามหากฐินเสร็จแล้วก็จะอนุโมทนา หลังจากนั้นก็รับพร
แอดมินก็ทำงานอยู่ตำบลนานวลนะครับ
เจ้าภาพอยากเฉลิมฉลองหน้าตู้สิบเพลงก็จัดให้เขาสิบโมงก็เดินทางกลับนะเราตามใจเจ้าภาพ คือบางทีไม่ค่อยตามใจเจ้าภาพขออย่างไรได้อย่างนั้นเขาบอกอย่าเกินสิบโมงนะคะ
ก็ให้ชมติดตั้งอุปกรณ์ช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองของวันนี้นะครับของ
ก็จัดให้เขาไป ตาม
คลิปนี้เนาะ
ความปรารถนาของคณะเจ้าภาพ
สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เอาเพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเราผู้เป็นเจ้าภาพหลัก
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ที่อยู่ที่บ้าน ก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมเฉลิมฉลองร่วมกัน
สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับผมนักพัฒ Channel ก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ
ในการจัดงานครั้งนี้ ถ้า
ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องนักพัฒ Channel นะครับ
ชุมชนสามัคคีก็ไม่มีอุปสรรคใดๆถ้าต่างคนต่างอยู่มันก็ไปไม่ได้แต่อย่างที่เห็นชุมชนเราก็จะเยอะสามัคคีมาก
เป็นช่องที่ถ่าย แต่นันทวันภาพยนตร์ บริการนันทวันภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ ช่องนี้
ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นน้องๆเยาวชนหรือว่า
แล้วก็ฝากอีกช่องด้วยนะครับ คนรักหนังกลางแปลงนะครับ อันนั้นก็เป็นช่องสำรองของผมนะครับ
ยุวชนตลอดกระทั่ง เดินชนนะรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ก้มหน้าก้มตามาอยู่ด้วยช่วยกัน
ก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับแต่ว่าช่องนั้นผมจะลงหลากหลายนะครับแต่ว่า
ก็อนุโมทนาบุญครั้งนี้ที่มองเห็น
ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้
ในส่วนตอนนี้หนังก็กลางเรียบร้อย
ลงคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าผมเน้นช่องหลักอยู่นะครับ
คงอยากให้ใช้เสียงทีหลังเนาะ
เน้นช่องหลักอ่าอยู่
หรือว่าอาจารย์จะประชาสัมพันธ์อะไรก่อนไหม
เนาะเพราะเป้าหมายผมก็ ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ผมก็เลยเน้นเน้น
ฮะ
ที่ช่องนักพัฒ Channel ไปก่อนนะครับ
ยังเนาะงั้นก็ให้ลองเสียงกันไปก่อนเอาพอดีพอดีเด้อ
อ่า พอตรงเป้าถึง
เออเอาแบบพอดีพอดีเพราะว่า
พอพอตรงเป้าถึงถึงจะไปอีกช่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ชุมชนเรามีแต่สวคือผู้สูงวัยอายุเยอะที่ป่วยไปมาลำบากอยู่ใกล้บริ
เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ